มาแล้วสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณการกดติดตามและเลือกซื้อรถดีๆ ผ่านช่องทางของเราครับ เพราะที่นี่คัดแล้วคัดราคาคัดคุณภาพ ให้ผู้บริโภคได้พบกับรถดีๆ สักคันครับ วันนี้ Honda CR-V หนึ่งจุดแปด ตัว RS ท็อปสุดครับ ปี สองพันสิบแปด สวยสุดสวยจริงครับ วันนี้เปิดราคาเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เพื่อนๆสมาชิก รถเดิมสวยใสประวัติดี โอ้โห สภาพป้ายแดงชัดๆ Panoramic Sunroof เต็มบาน Push Start มีให้ โอ้โห ระบบความปลอดภัยครบครันครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เป็นสีพิเศษด้วยนะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ ล้อแม็กสวยๆ เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ดังนั้นคุณได้ปีใหม่มาก โฉมใหม่มากนะครับ แล้วก็ไมล์น้อยมากครับ คันนี้นะครับในท้องตลาดออนไลน์นะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ด ต้นๆนะครับ ถึง เจ็ด กลางนะครับ แต่ก็มีแบบไมล์เยอะๆหน่อยก็อาจจะมี หกเก้าเก้า นะครับ แต่ตัวนี้คุณซื้อได้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเบาๆสบายๆครับ ที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมรถคัดที่พิเศษสำหรับทุกๆท่าน ราคาที่ย่อมเยาลงมาจากท้องตลาดนะครับ เพื่อที่ให้ผู้บริโภคได้ตัดสินใจ สามารถจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดที่นี่ได้นะครับ เฮียเข้าใจดีนะครับ ใครสนใจรถจอดอยู่นนทบุรี กรุงเทพปริมณฑลนนทบุรี มาดูมาทดลองได้นะครับ ที่นี่ปล่อยรถทุกวันเลยนะครับผม เพราะว่าลูกค้าหากันเยอะนะฮะ ใครมาที่นี่ก็จบ ใครมาที่นี่ก็จบนะครับ ต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจนะครับ สามารถออกได้เช่นเดียวกัน จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน หรือโอนจองเข้ามาแล้วก็มารับรถได้นะครับ สวยจริงตรงปกครับ ด่วนนะครับ คันนี้ราคาพิเศษจริง ไปเปรียบเทียบได้เลยครับ สภาพภายในภายนอกสี และก็ปีเลขไมล์นะครับ คันนี้สวยตรงปก โอนได้จัดได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ใครที่แอดไลน์มาก็แอดมาได้ ใครที่จะโทรมาได้เลยนะครับ สนใจด่วนๆนะครับ อย่ารอช้านะครับ ใครที่อาจยังไม่มั่นใจมาที่ศูนย์ของเรา ก็สามารถวิดีโอคอลก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจจอง แล้วก็มาดูตัวจริงได้นะครับ ด่วนนะครับ สุดคุ้มมือเดียวป้ายแดง Honda HR-V หนึ่งจุดแปด RS ปี สองพันสิบแปด ครับ